การกลับมาครั้งใหม่ของวงการบันเทิงจีนของหลิวอี้เฟย จับคู่จิ่งป๋อหรันในหนานเหยียนใจปีลู่อย่าง The Love of Hypnosis เตรียมออกอากาศหลังถูกแช่แข็งมานานถึง 7 ปีนะครับ ก็สำเร็จด้วยเทคโนโลยี AI เปลี่ยนใบหน้านั่นเอง ข่าวดีสุดๆ ก็กำลังจะได้ชมผลงานของพี่สาวนางฟ้าอีกครั้งอย่างหลิวอี้เฟยนะครับ นักแสดงหญิงชาวจีนที่ได้รับความนิยมพุ่งทะยานจากซีรีส์ดังหลายๆเรื่องเลยก่อนหน้านี้นะครับ ก็อาทิเช่น สามบุปผาลิขิตฝัน ณที่สายลมพัดผ่าน และกุหลาบร้อยรักนั่นเอง ไม่เพียงแต่ความงามของเธอที่ถูกพูดถึงนะครับ แต่ฝีมือการแสดงของเธอยังได้รับคำชมอย่างกว้างขวางจากผู้ชมและคนในวงการ ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำถึงความสามารถในการแบกรับความนิยมของซีรีส์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว พูดได้เลยนะครับว่าถ้ามีชื่อของหลิวอี้เฟยเมื่อไรก็จะต้องตามไปดูกันอย่างแน่นอนนั่นเอง ล่าสุดก็มีข่าวลือแพร่สะพัดนะครับว่าซีรีส์จีนย้อนยุคสมัยสาธารณรัฐเรื่องหนานเหยียนใจปีลู่นั้น หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อนั้นก็คือวีซวีซานเซิงนะครับ ก็เปลี่ยนเพื่อขออนุญาตฉายใหม่นั่นเอง ที่เธอนั้นต้องมาแสดงคู่กับจิ่งป๋อหรันซึ่งถูกแช่แข็งมานานถึง 7 ปี ในที่สุดก็เตรียมจะออกสู่สายตาประชาชนแล้วนะครับ หนานเหยียนใจปีลู่ก็ถ่ายทำเสร็จไปเมื่อตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน ปี 2018 นะครับ แต่ในปี 2019 กลับมีเหตุการณ์ที่นักแสดงสมทบชายเจ้าลี่ซินถูกแบนจากโพสต์ข้อความที่ไม่เหมาะสมบนเว่ยป๋อนะครับ ก็ทำให้งานแสดงของเขานั้นรวมถึงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยต้องถูกระงับการออกอากาศอย่างไม่มีกำหนด สร้างความเสียดายให้กับแฟนซีรีส์จำนวนมากเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามก็มีข่าวดีเผยแพร่บนโลกออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าฉากของเจ้าลี่ซินได้ถูกแก้ไขด้วยเทคโนโลยี AI เปลี่ยนใบหน้านะครับ จนสำเร็จแล้วก็ทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่หนานเหยียนใจปีลู่นั้นจะได้ออกอากาศในปีหน้านี้นั่นเองนะครับหนานเหยียนใจปีลู่นี้ก็ดัดแปลงมาจากมังฮวาชื่อเดียวกันนะครับ ผลงานของจัวเซียวหลิงและเคอเซียวซา โดยมีฉากหลังอยู่ในช่วงต้นสาธารณรัฐจีน เรื่องราวก็จะกล่าวถึงมู่ม่านเซิง เจ้าของร้านเครื่องหอมลึกลับหนานเหยียนใจนะครับ ที่รับบทโดยหลิวอี้เฟย เธอมีพลังวิเศษและภารกิจที่ไม่เหมือนใคร คือการใช้เครื่องหอมเพื่อดึงเอาอารมณ์ความรู้สึกที่ฝังลึกอยู่ในใจของผู้คนออกมาเพื่อช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ใจนั่นเองให้กับบรรดาชายหญิงที่เจ็บปวดและสับสนเพราะความรักนะครับส่วนพระเอกอย่างเย่เซินเจ้าของโรงละครหยุนเซิงนะครับซึ่งก็รับบทโดยจิงปอหรันเขาเป็นอัจฉริยะที่มีความคิดละเอียดอ่อนและมีไหวพริบปฏิภาณสูงโชคชะตาก็ทำให้คนทั้งสองเกี่ยวพันกันจากความเข้าใจผิดพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบมากมายจนในที่สุดก็ได้ครองรักกันซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่ได้เพียงแต่ถ่ายทอดเรื่องราวความรักที่น่าประทับใจนะครับแต่ก็ยังเจาะลึกไปถึงประเด็นของการช่วยเหลือผู้อื่นการค้นหาคุณค่าของชีวิตและการยกระดับจิตวิญญาณอีกด้วยสิ่งที่น่าจับตามองเป็นพิเศษคือหลิวอี้เฟยรับบทถึง2ตัวละครนะครับคือลู่ม่านเซิงเจ้าของร้านหนานเหยียนใจและเย่เหมาหลัวซึ่งเป็นอีกบุคลิกหนึ่งของลู่ม่านเซิงซึ่งจะเพิ่มความซับซ้อนและน่าติดตามให้กับตัวละครมากขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ การกลับมาของพี่สาวนางฟ้าและความทุ่มเทของพระเอกอย่างจิงป๋อหรัน เพียงแค่ภาพนิ่งและคำบรรยายที่หลุดออกมาก็เผยให้เห็นถึงบรรยากาศลึกลับและสง่างามของหนานเยียนใจปีลู่แล้วนะครับที่สำคัญข้อมูลระบุว่านี่คือผลงานซีรีส์ทางโทรทัศน์ของหลิวอี้เฟยอีกครั้งหนึ่งหลังจากถ่ายทำมังกรหยกตอนกำเนิดเอี้ยก้วยในปี 2005 ก็ถือเป็นการกลับคืนจอแก้วอย่างแท้จริงที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับผู้ชมที่ชื่นชอบผลงานทางจอโทรทัศน์ของเธอนั่นเองนะครับส่วนฝีมือการแสดงและความนิยมของจิงปอหรันก็ไม่เป็นรองใครมีรายงานว่าเพื่อแสดงสมบทบาทนี้ได้นั้นอย่างสมบูรณ์แบบเขาถึงกับเรียนรู้วิชาฝังเข็มการร้องงิ้วและการเล่นมายากลเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพอย่างชัดเจนนะครับการร่วมงานของนักแสดงแถวหน้าทั้งสองคนนี้นับเป็นจุดดึงดูดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของซีรีส์และเคมีของพวกเขาก็เป็นสิ่งที่น่าจับตาดูอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังมีนักแสดงมากฝีมืออื่นๆร่วมแสดงด้วยนะครับก็เช่นเว่ยต้าซุนหลิวหมินเทาจินฮาวและจางหานหยูนนั่นเองนะครับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นที่กล่าวขานถึงมาตรฐานการผลิตและทีมงานระดับภาพยนตร์มาตั้งแต่ตอนถ่ายทำแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงละครหนานเหยียนใจ ซึ่งก็เป็นฉากหลักตลอดทั้งเรื่องมีพื้นที่กว่า 12,000 ตารางเมตรเลย และพื้นที่อาคารอีก 3,500 ตารางเมตร ซึ่งทีมงานก็ได้ทุ่มเทสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดในเมืองภาพยนตร์เหิงเตี้ยนนะครับ ก็ใช้เวลาถึง 3 เดือน มีคนงานมากกว่า 400 คน และใช้เวลาร่วมกว่า 20,000 ชั่วโมงในการก่อสร้างเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าชาวเน็ตจะดีใจที่กำลังจะได้ชมซีรีส์ของพี่สาวนางฟ้าอีกครั้ง แต่หลายคนก็อดกังวลไม่ได้นะครับว่าซีรีส์ที่ถ่ายทำเมื่อ 7 ปีก่อนนั้น เสื้อผ้าหน้าผมและจังหวะการเล่าเรื่องอาจจะดูล้าสมัยไปบ้างหรือไม่นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเพียงแค่มีชื่อหลิวอี้เฟยก็การันตีความน่าสนใจที่ดึงดูดผู้ชมให้ติดตามชมได้แล้วครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของเจ้าลี่ซินที่นำไปสู่การระงับและปิดบัญชีบนเว่ยป๋อรวมถึงการที่ซีรีส์ที่เขาแสดงถูกแช่แข็งนั้นก็มีสาเหตุหลักมาจากการโพสต์และแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในช่วงที่ญี่ปุ่นเข้ายึดครองปักกิ่งนั่นเองนะครับโดยข้อความหลักที่สร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรง ซึ่งเขาก็โพสต์บนเว่ยป๋อเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2019 นะครับ ก็คือญี่ปุ่นยึดครองปักกิ่งเป็นเวลา 8 ปี ทำไมถึงไม่ปลดเอาโบราณวัตถุในพระราชวังต้องห้าม คือกู้กงนั่นเองนะครับ ไปและเผาพระราชวังต้องห้ามทิ้ง สิ่งนี้สอดคล้องกับสัญชาตญาณของผู้รุกรานหรือไม่ ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับกับคำถามนี้ก็ถูกตีความว่าเป็นการทำให้ความโหดร้ายของการรุกรานของญี่ปุ่นดูเบาลง หรือเป็นการล้างบาปให้เลยนะครับให้กับผู้รุกรานในสายตาของสาธารณชนและสื่อทางการของจีน ส่วนหน่วยงานรัฐบาลและองค์กรอย่างคณะกรรมการสันติบาลเยาวชนคอมมิวนิสต์นั้น และทางศาลากู่กงก็ได้ออกมาตำหนิอย่างเปิดเผยโดยระบุว่ามุมมองเช่นนี้ไร้เดียงสาเกินไปและเน้นย้ำถึงประวัติศาสตร์การขนย้ายโบราณวัตถุนะครับเพื่อหนีภัยสงคราม ถึงแม้ว่าเจ้าลี่ซินจะลบโพสต์ออกแถลงการขอโทษในภายหลังโดยกล่าวว่าเป็นการใช้ถ้อยคำที่ไม่รัดกุม แต่บัญชีเว่ยป๋อของเขาก็ถูกปิดในที่สุดนะครับเนื่องจากมีการเผยแพร่ข้อมูลที่สร้างความเสียหายต่อสถานการณ์ทางการเมืองนั่นเอง เหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผลงานและละครหลายเรื่องที่เขาร่วมแสดงรวมถึงซีรีส์เรื่องนี้ด้วยที่มีหลิวอี้เฟยแสดงนำนะครับก็ถูกระงับการออกอากาศทั้งหมดซึ่งก็เป็นสาเหตุให้ต้องใช้เทคโนโลยี AI เข้ามาเปลี่ยนใบหน้าของเขาเพื่อเตรียมออกอากาศในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่รอนานเหลือเกินนะครับทำให้แฟนๆนั้นหมดหวังกันแล้วในที่สุดก็จะได้ดูกันเสียทีนั่นเองนะครับ